แล้วก็ตัวนี้ Ugreen ซึ่งตัวเนี้ยพีมองว่ามันโคตรคุ้มค่าคุ้มราคาเลย นี่ครับมันขึ้นว่าการชาร์จด่วนพิเศษครับ ซึ่งถ้าเราชาร์จ 65 วัตต์นี้มันขึ้นประจำเลยครับว่าในการชาร์จด่วนพิเศษครับ สวัสดีครับ PrePlay วันนี้ PrePlay จะมาแนะนำกับหัวชาร์จที่รองรับ fast charge กับตัว Samsung Galaxy S23 Ultra เลยว่ามันเป็นไงบ้างนะครับ ราคาหลักร้อยขึ้นไปนะครับในการใช้งาน เพราะว่าพีใช้งานจริงครับกับตัวนี้ดูสภาพนี่ใช้งานจริงนะครับ แล้วก็ตัวนี้ Ugreen ซึ่งตัวเนี้ยพีมองว่ามันโคตรคุ้มค่าคุ้มราคาเลย พี่ซื้อมาครับกับหัวชาร์จตัวนี้เลยนี่ที่รองรับเป็น fast charge นะครับ 45 วัตต์ เป็นของยี่ห้อ Ugreen นะครับ เป็น Type C to Type C รองรับ PD นะครับ ชาร์จกับตัวโน้ตบุ๊ก MacBook หรือว่าตัว iPhone หรือว่าตัวสมาร์ทโฟนของ Samsung หรือว่าของยี่ห้ออื่นครับ พวก Infinix ก็รองรับนะในการใช้งานเนี่ยพี่ซื้อมาครับได้ส่วนลด 10 บาท ซื้อมาในราคา 189 บาทนะครับ อันนี้เป็นราคาซองมันจริงๆ ยังไม่ได้หักส่วนลดนะครับ 199 บาทแต่ซื้อพีซื้อมา 189 นะครับกับหัวชาร์จตัวนี้ครับ ชอบมากชาร์จกับไฟบ้านประเทศไทยครับ ซึ่งมันไม่ค่อยหลุดครับ มันเป็นแบบนี้ แต่ถ้าเป็นรูแบบกลมๆแบบนี้ครับ มันหลุดง่ายครับ ซึ่งชอบมาก ชาร์จกับตัว Samsung Galaxy S23 Ultra นะครับ ถือว่าเต็มดีมากเลย รวดเร็วทันใจครับ ซึ่งพีลองชาร์จมาแล้ว ตอนนี้แบตเตอรี่ของพีอยู่ที่ 98% ซึ่งเอาหัวชาร์จตัวนี้ชาร์จไม่ถึงชั่วโมงครับ แบตเต็ม สุดยอดจริง หัวชาร์จตัวนี้ แล้วหัวชาร์จนี้ครับก็เหมือนกันครับ 65 วัตต์นะครับของ ZMI ถือว่า ZMI ครับ หัวชาร์จถือว่าคุณภาพดีนะ อันนี้ใช้งานมาอย่างยาวนานมากเกือบ2 ปีครับ ผมชาร์จกับตัว S23 Ultra ก็ รวดเร็วทันใจครับ เต็มดีครับ ไม่ได้ใช้เวลานานครับ ซึ่งผมชอบมาก มันเป็นแบบนี้เหมือนกันครับ คล้ายๆกับตัวนี้เลยนี่ซึ่งเป็นหัวชาร์จของแบบนี้อ่ะพีเวลาพีเลือกครับ พีชอบ ตรงที่มันเป็นแบบเสียบแบบนี้ครับ มันเป็นแบบ เหล็กแบบเป็นแบนครับ เวลาเสียบปลั๊กไฟครับ มันจะเสียบง่ายแล้วมันก็ไม่ค่อยหลุดครับ ซึ่งพีชอบมากกับหัวชาร์จที่เป็นแบบนี้ครับ แล้วก็มาดูหัวชาร์จของ iPhone นะครับ ว่ามันจะรองรับกับตัวนี้ไหมจริงๆกัน มันก็รองรับ fast charge นะครับ 20 วัตต์ ถือว่าเหลือๆครับ ชาร์จได้ดีครับ ความร้อนก็ถือว่าไม่ร้อนมากครับ พี่ใช้ตัวนี้มาความร้อนก็ถือว่าโอเคมากเลยในการใช้งานนะครับ ตัวนี้ก็เป็นหัวชาร์จขนาด 65 วัตต์ครับ ซึ่งเป็นแบบ มีสายครับ ซึ่งพีชอบมาก เพราะว่าพีเสียบข้างล่างที่เป็นปลั๊กไฟแล้วเอาตรงนี้ครับไว้ข้างบน แล้วก็ต่อกับตัวสมาร์ทโฟนของ S23 Ultra ถือว่าเราเรียนทันใจเหมือนกัน เดี๋ยวพี่จะลองชาร์จดูครับว่าเป็นไงบ้างครับกับหัวชาร์จรุ่นต่างๆครับ จริงๆ ใช้หัวชาร์จที่เป็น PD ก็โอเคครับ เพราะว่าสมาร์ทโฟนตัวนี้ครับ มันก็รองรับที่เป็นความปลอดภัยสูงอยู่แล้วครับ ในการชาร์จกับพวกหัวชาร์จรุ่นต่างๆที่รับ PD ครับ ดังนั้นมาตรฐานทั่วโลกครับ มันใกล้เคียงกันครับ เราเลือกหัวชาร์จที่มันเป็นมาตรฐานมอกก็พอครับ เช่นมาตรฐานของตัวนี้มันก็ Ugreen ครับสากลอยู่แล้วครับ แล้วก็ ZMI ก็เป็นของ Xiaomi สากลครับ อันนี้ก็ ZMI อันนี้ก็เป็นของ iPhone มันก็เป็นสากลครับ หายี่ห้อที่มันเป็นยี่ห้อที่แบบ PD ที่มันเป็นสากลครับ แนะนำว่ามันก็โอเคมากเลยในการใช้งานนะครับ เดี๋ยวพี่จะลองชาร์จกับหัวชาร์จตัวนี้ก่อน จริงๆชาร์จหมดแล้วครับ เต็มหมดรวดเร็วทันใจ แต่พี่ชอบตรง 45 วัตต์มันพอดี <laughs> กับราคา 189 บาทของยูกิน เพื่อนๆลองไป search ดูนะครับ นี่กล่องครับ รุ่นมันก็รุ่นตามนี้เลย CD 207ครับ ลองไปดูเลยว่ามันรหัสตัวนี้ราคาเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เสียบสายชาร์จเลยนะครับปึ๊บ นี่ครับ รองรับครับ รองรับชาร์จด่วนนะครับ ตรงนี้ชาร์จด่วนจริงๆนะครับผม อีก 4 นาทีนะครับ ก็เต็มแล้วนะครับผม รองรับชาร์จด่วนนะ กับหัวชาร์จ 45 วัตต์นะครับผม ของยี่ห้อยูกินนะครับ เลย นี่ ก็แบบนี้เต็มครับ สายชาร์จพี่แนะนำว่าเป็นสายชาร์จแบบถักก็ได้ครับ หรือว่าสายชาร์จที่แถมมากับกล่องของ Samsung ก็ได้นะครับ อันนี้เป็นของตัว Hagibis ครับ ซึ่งเป็นสายชาร์จที่คุณภาพดีมาก เป็นของ Hagibis ก็ไปหาดูนะครับว่าใน Shopee Lazada มีไหม หรือว่าไปหาซื้อดูครับใน Official ของ Hagibis นะครับ Thailand นี่อันนี้เป็น 20 วัตต์นะครับ มาดูของ iPhone นะครับ อันนี้ของ Apple ก็ขึ้นชาร์จด่วนเหมือนกันนะครับผมไม่ต้องซีเรียสว่ามันจะไม่ได้ชาร์จด่วนนะครับ 20 วัตต์ก็ถือว่าขึ้นชาร์จด่วนนะครับ แต่มันอาจจะไม่เร็วเท่าตัว 45 วัตต์นะครับ มาดูนะครับตัว 65 วัตต์ซึ่งพีก็ชาร์จประจำนะครับ ก็เป็นแบบนี้ก็ลองไปหาดูนะครับ ซึ่งมันก็สภาพมันก็มีรอยเยอะมากเพราะว่าใช้งานจริงนะ นี่ครับ ปึ๊บ นี่ครับ นี่ครับมันขึ้นว่าการชาร์จด่วนพิเศษครับ ซึ่งถ้าเราชาร์จ 65 วัตต์นี้มันขึ้นประจำเลยครับว่าในการชาร์จด่วนพิเศษครับ ซึ่งมันเป็นหัวชาร์จที่แบบเฮ้ย มันเร็วมากเลยการชาร์จด่วนพิเศษเนี่ย ส่วนมากมันจะขึ้นกับหัวชาร์จที่เป็น 65 วัตต์ครับ นี่เอาจริงๆนะ อันนี้ก็ 65 วัตต์นะครับ เดี๋ยวให้ดูว่ามันจะขึ้นชาร์จด่วนพิเศษไหม จริงๆมันมีขนาดเล็กกว่านี้นะครับ 65 วัตต์ เพื่อนๆก็ลองไปดู แต่แนะนำว่า 45 วัตต์กำลังดีครับ ความร้อนมันไม่สะสมกับเครื่องครับ ชาร์จมาความร้อนมันก็ไม่ได้เยอะนะครับ เพราะว่าตัวนี้จัดการความร้อนดีมาก นี่ครับ อันนี้ขึ้นว่าในการชาร์จด่วนนะครับ นี่บางทีครับมันแบ่งพอร์ตของต่างๆครับ ให้พอร์ตต่างๆ สมมติมันก็อาจจะจ่ายไม่ได้เต็ม 65 วัตต์ครับ เหมือนหัวชาร์จที่เป็นแบบนี้ครับ ตัวนี้มันพอร์ตเดียวเลยครับ ตรง PD ครับ เป็น 65 วัตต์ดังนั้นมันก็กระจายไฟไปที่ตรงพอร์ตที่เป็น 65 วัตต์ดังนั้นมันจะขึ้นว่าชาร์จด่วนพิเศษสรุปครับผมว่าตัวนี้มันจะขึ้นไหมชาร์จด่วนพิเศษนะครับ อันนี้ขึ้นคำว่าชาร์จด่วนเฉยๆนะครับ แสดงว่าหัวชาร์จที่รองรับชาร์จด่วนพิเศษก็เฉพาะหัวชาร์จที่เป็นประมาณนี้ครับ 65 วัตต์นะครับ แล้วก็มีพอร์ตเดียวนะครับของยี่ห้อ ZMI ครับ เพื่อนๆก็ลองไปดูนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ ใน Shopee ราคาเท่าไหร่ เพื่อนๆก็ลองไปดูนะ จริงๆอ่ะพีชาร์จมา 25 วัตต์ 45 วัตต์ 65 วัตต์ ความเร็วมันต่างกันน้อยมากดังนั้นอันไหนก็อันเดียวกันครับเลือกอันยี่ห้อที่มันมีความปลอดภัยสูงแล้วกันแนะนำว่ายี่ห้อไหนความปลอดภัยสูงก็ยี่ห้อนั้นครับแต่พีใช้งานมาของ Apple ZMI Ugreen หรือว่า HGB อย่างเงี้ยครับผมคุณภาพมันดีอยู่แล้วครับในการใช้งานดังนั้นพีจึงไม่ลังเลในการใช้ครับนี่ ครับมันขึ้นชาร์จด่วนพิเศษแล้วนะครับ ถือว่าหัวชาร์จรุ่นนี้รองรับชาร์จด่วนพิเศษถือว่าโอเคนะแล้วมาดูครับ power bank นะครับว่า power bank จะขึ้นไหมอันนี้ power bank เป็นของ eLoop ครับนี่ครับก็เสียบเข้าตรงกลางขึ้น fast charge ไหม นี่ครับขึ้นชาร์จด่วนเหมือนกันนะครับ ซึ่งโอเคมากแล้วมาดูครับผม power bank นะครับที่พีพกพาครับเวลา นี่ครับเวลาไปแคมป์นะครับพีก็พกพาตัวของนี่ครับ ตัวของนี่เลย ซึ่งมันเป็นพีชอบมากตัว O2 Project นะครับ นี่ก็ power bank ให้ดูแล้วกันว่าชาร์จ power bank นะครับตัวนี้รองรับ 18 วัตต์นะครับ power bank ตัวนี้ ให้ดูเลย นี่ครับมาดูนะครับว่าเป็นไงบ้าง ครับขึ้นชาร์จด่วนพิเศษนะครับนี่รองรับคือ ประมาณ 18 วัตต์นะครับถือว่าคุณภาพของตัว power bank ก็รองรับนะครับผมกับการใช้งานพวกยี่ห้อนี้ใช้งานพี่มีพูดง่ายว่าที่รองรับ PD ครับผม 18 วัตต์นะมันคือรองรับหมดเลยในการใช้งานนะครับกับตัว Samsung Galaxy S23 Ultra ซึ่งตัวนี้หัวชาร์จที่พีใช้ก็จะประมาณนี้ครับนี่ จริงๆก็มีของยี่ห้ออื่นครับที่รองรับก็เยอะแยะครับก็ลองไปหาดูครับว่าเราชอบรุ่นไหนครับจริงๆพีใช้งานมาในการใช้งานก็รู้สึกโอเคมากเลยกับการใช้ของพวกนี้ครับมันรองรับ PD แล้วมันชาร์จก็ความร้อนมันไม่สะสมครับบริเวณหลังเครื่องถือว่าจับแล้วมันก็ไม่ได้ร้อนมากนะครับแต่ถือว่า มันก็ดีกว่ารุ่นที่ S22 S21 ครับความร้อนจัดการดีมากแล้วชาร์จเร็วแล้วแบตตัวนี้ครับอึดจริงบอกเลยว่า Samsung Galaxy รุ่นนี้แบตอึดโคตรๆพีชอบมากครับในการใช้งานสวัสดีครับพีจะขอจบคลิปครับในการเลือกใช้หัวชาร์จครับสำหรับตัว Samsung Galaxy S23 Ultra ว่าเราเลือกแบบไหนดีจริงๆครับ18 วัตต์ 20 วัตต์ 25 วัตต์ 45 วัตต์ 65 วัตต์นะครับมันก็ไม่ได้แตกต่างกันมากมายครับเราเลือกยี่ห้อที่มีคุณภาพป้องกันไฟกระชากหรือว่าแนะนำครับอย่าไปเอายี่ห้อที่ไม่ค่อยมีคุณภาพเป็นยี่ห้อที่แบบ ไก่การาคาถูกๆ 50-80 เนี่ยครับผมแนะนำว่าอย่าไปชาร์จเลยชาร์จของที่มีคุณภาพแล้วก็แนะนำว่าอย่าไปเสียบชาร์จกับพวกที่มันแบบว่าเคาน์เตอร์ต่างๆครับที่เป็นพอร์ต USB ธรรมดาแล้วเราเสียบนะครับไฟมันโอกาสที่กระชากเยอะมากแล้วก็ปลั๊กไฟที่เป็นพอร์ตที่เป็น USB ครับธรรมดาแบบนี้เราเอา USB มาใส่มันจะมีปลั๊กไฟรุ่นนึงครับที่มี USB ใช่ไหมเราเอาไปชาร์จครับ อันนั้นไฟอันตรายมากครับดังนั้นเลือกหัวชาร์จที่มันมีคุณภาพมาตรฐานของสากลครับหรือว่ามาตรฐานของ Samsung ก็ได้หรือว่า Apple ที่รองรับครับดังนั้นก็เลือกนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ